สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง QuickGuide to Finance นะครับ และในวิดีโอตอนนี้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอตอนแรกของซีรีส์ Alternative Investments นะครับ หรือว่าการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกครับ โดยในวิดีโอตอนแรกนี้เราจะมาคุยกันถึงภาพรวมครับว่าสินทรัพย์ทางเลือกมีอะไรบ้าง และมีหลักการวิธีการลงทุนอย่างไร ทำไมนักลงทุนต้องลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกนะครับ ก่อนที่วิดีโอตอนถัดๆไปจากนี้นะครับ เราจะไปเจาะแต่ละสินทรัพย์กัน ไม่ว่าจะเป็น Hedge Fund Private Equity Private Debt Commodities ต่างๆนะครับ น้ำมันทองคำ โอเคนะครับ วิดีโอตอนแรกนี้ก็มาดูที่ภาพรวมกันก่อนนะครับ โดย introduction นะครับ ถ้าเกิดว่าเราถามว่า alternative investment คืออะไรเนี่ย ก็ต้องไปทำความเข้าใจตัว traditional investment ก่อน traditional investment เนี่ยก็คือหุ้นตราสารหนี้และก็เงินสดนะครับ ค่าเงินนะครับ การเข้าไปถือเงินนะครับ ถือบอนด์ถือหุ้น โดย position เนี่ยจะเป็นลักษณะ long only เราเรียน derivative กันไปแล้วนะครับ long only ก็คือซื้อแล้วก็ถือไปนะครับ ไม่ได้มีการใช้กลยุทธ์แบบทำ short position อะไรนะครับ อันนี้ก็คือการลงทุนแบบดั้งเดิม traditional investment นะครับ ก็คือการ long only position ในหุ้นในตราสารหนี้แล้วก็ cash ทีนี้แล้ว alternative investment ล่ะเป็นยังไง ก็จะเป็นทางเลือกอื่นทั้งหมดนะครับที่ไม่ได้เป็นหุ้นไม่ได้เป็นตราสารหนี้และก็เป็น cash นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะแบ่งประเภทหลักๆนะครับ ได้เป็นประมาณสัก สี่ห้า ประเภท อย่างแรกก็คือ Hedge Fund นะฮะ Hedge Fund เนี่ยก็จะมีหลากหลาย strategy นะครับ มีทั้งใช้ long short strategy short bias market neutral strategy นะครับ ซึ่งแต่ละ strategy เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีลงรายละเอียดนะครับ มีเรื่อง event driven นะครับ การทำ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ มีเรื่อง relative value นะครับ convertible bond ที่เป็น convertible arbitrage พวกนี้นะครับ มี macro strategy manage future นะครับ รวมถึงพวก volatility strategy ต่างๆ คือ hedge fund เนี่ย strategy เยอะมากนะครับ เดี๋ยววิดีโอตอนถัดๆไปเรามาเรียนรู้นะครับ private capital นะครับ การระดมทุนแบบ private ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นส่วนที่เป็น private equity และก็ส่วนที่เป็น private debt นะครับ ส่วนที่เป็น private equity เนี่ยก็เป็นการระดมทุนนะครับ การเป็นเจ้าของนะครับ การเข้าไปมีส่วนร่วมในบริษัท private นะครับ หลักๆก็จะมีการเข้าไปลงทุนใน leverage buyout นะครับ หรือพวก วี ซี firm นะครับ ที่เข้าไปลงทุนในกิจการ startup นะครับ ถ้าเป็น leverage buyout เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ ดำเนินธุรกิจมาสักระยะค่อนข้างที่จะมีความนิ่งในเรื่องของกระแสเงินสดนะครับ มีความอิ่มตัวประมาณหนึ่งนะครับ ส่วน private debt นะครับก็จะเป็นการ direct lending หรือปล่อยกู้โดยตรงนะครับ ปล่อยกู้โดยตรงแบบไม่ผ่านตัวกลางนะครับ ให้บริษัท private นะครับ Real Estate นะครับก็จะเป็นการลงทุนในพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่งก็มีแบ่ง category ออกหลากหลายนะครับ ทั้งที่เป็นอย่างพวกออฟฟิศนะครับ พวก กลุ่มที่เป็น multi family นะครับ หรือว่ากลุ่มที่เป็น ห้างสรรพสินค้า กลุ่มที่เป็นโกดังสินค้าพวกนี้นะครับ Digital Asset นะฮะ Cryptocurrency Token นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นพวกสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ ก็คือน้ำมันทองคำซึ่งจริงๆมีมากกว่านี้ แต่ก็ยกตัวอย่างมาแค่น้ำมันทองคำนะครับ คราวนี้ถามว่า character โดยทั่วไปนะครับของพวก Alternative Investment เป็นยังไงนะครับ ก็ ข้อแรกเลยนะครับคือ Fund Manager เนี่ยจะค่อนข้างมีความชำนาญเฉพาะด้านเฉพาะทางเป็นพิเศษนะครับ อย่างเช่นบริหาร Hedge Fund เนี่ยมีหลายกลยุทธ์นะครับหรือการลงทุนใน Private Equity การเข้าไปทำดีลต่างๆนะครับก็ต้องใช้ความชำนาญเฉพาะด้านเป็นพิเศษ ความสัมพันธ์กับสินทรัพย์ดั้งเดิมหรือ traditional asset เนี่ยต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยกระจายความเสี่ยงใน portfolio ระดับของการควบคุมนะครับต่ำไม่เหมือนพวกกองทุนรวมทั่วไปนะครับ แล้วก็ความโปร่งใสก็มีน้อยด้วยนะครับ ข้อมูลนะครับมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะประมาณการพวก ผลตอบแทนความเสี่ยงอะไรต่างๆ ก็ทำได้ยาก มีค่าธรรมเนียมนะครับที่สูงนะครับ เพราะว่ามักจะมีทั้งส่วนที่เป็น management fee คือค่าบริหารจัดการนะครับ แล้วก็ performance fee นะครับ คือค่าธรรมเนียมกรณีที่ทำผลงานได้ดีนะครับ มีความกระจุกตัวนะครับ เป็น concentrate portfolio นะครับ คือมีความลงทุนเฉพาะแคบๆนะครับ จะไม่เหมือนพวกกองทุนรวมทั่วไปที่มีความกระจายนะครับ และก็มีข้อจำกัดในการขายออกนะครับ บางกองก็อาจจะมี lock up period ไว้เลยนะครับ ว่าภายใน หนึ่ง ปีภายใน สอง ปีห้ามขาย หรือ กรณีมี กรณีให้ขายได้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการกำหนดนะครับ ช่วงเวลาการขาย เช่นอาจจะขายได้ทุกไตรมาสทุกครึ่งปี หรือบางทีปีหนึ่งขายได้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมี ข้อจำกัดในการขายออกหรือ redemption นะครับ แล้ว ทำไมนักลงทุนยังถึงต้องสนใจ alternative investment อะไรล่ะนะครับที่ทำให้นักลงทุนยังต้องหันมาใส่ใจให้ความสำคัญกับการลงทุนทางเลือก ข้อแรกครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของศักยภาพการกระจายความเสี่ยงของ portfolio นะครับ อย่างที่เราเห็นว่า ตัว correlation เนี่ยหรือความสัมพันธ์เมื่อเทียบกับ traditional asset มันต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยกระจายความเสี่ยงนะครับในพอร์ตได้ดี โอกาสในการ enhance returns นะครับ เพราะว่าตัว Alternative investment บางประเภทนะครับ ก็มี return ที่สูงกว่า traditional นะครับ ในเชิงของสถิติในอดีต และก็เป็นการเพิ่ม income นะครับนะครับในการลงทุนใน alternative investment ด้วยนะครับ ในบางช่วงที่สภาวะอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำนะครับ การลงทุนในพวก alternative investment นะครับ สามารถที่จะเพิ่ม yield ขึ้นมานะฮะมีศักยภาพที่จะเพิ่ม yield ขึ้นมาให้พอร์ตได้ ยกตัวอย่างเช่น direct lending อย่างเงี้ยนะครับ การปล่อยกู้โดยตรงไม่ผ่านตัวกลาง เราดีล private กับบริษัทที่ต้องการเงินทุนนะครับ เราก็สามารถที่จะชาร์จตัวดอกเบี้ยนะครับได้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 สูงนะครับ ไม่ต้องไปผ่านตัวกลางนะครับ แล้วก็ความรวดเร็วอะไรต่างๆ ของการให้เงินเข้าไปกู้เนี่ยนะครับ มันเร็วกว่านะครับ ก็ทำให้ได้เปรียบแบงค์นะครับ Method หรือวิธีการเข้าไปลงทุนนะครับ หลักการที่จะเข้าไปลงทุนในในทางเลือกนะครับทางทางเลือกที่จะเข้าไปลงทุนใน alternative investment เนี่ยหลักๆ ก็จะมี สาม ทางเลือกนะครับ คือลงทุนผ่าน fund ผ่านกองนะครับ แล้วก็ co-investing นะครับ คือร่วมลงทุนไปกับบางดีลที่ที่กองลงทุนนะครับ แล้วก็ direct invest นะครับ ก็คือเข้าไปลงทุนโดยตรงเลย fund investing ก่อนนะครับ เป็นยังไงนะครับ ก็คือนักลงทุนเนี่ยก็ contribute ตัวเงินทุนเข้ามาในกองนะครับ แล้วก็กองเนี่ยนะครับก็จะทำการลงทุนนะครับให้กับนักลงทุนนะครับ เช่นเราเข้าไปลงทุนใน พี อี Fund นะฮะ Private Equity Fund นะครับ ซึ่งตอนนี้ในไทยเองก็เอามาขายกันอยู่หลายเจ้าหลายบลจกันเลยนะครับ Co-investing เนี่ยเป็นลักษณะที่นักลงทุนสามารถที่จะทำการลงทุนนะครับในบริษัทใน portfolio ของกองทุนได้เป็นลักษณะ co-invest เข้าไปด้วยกันนะครับ ก็ไปลงทุนบางดีลในกองนะครับ Direct Invest ก็คือนักลงทุนทำการลงทุนโดยตรงในบริษัทหรือในโปรเจกต์ต่างๆ โดยไม่ผ่านตัวกลางเลยนะครับ เช่นเข้าไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานหรือ Real Estate บางอย่าง หรือเข้าไปลงทุนใน Private Equity Firm บางเจ้าโดยตรงนะครับ ลองมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมจาก textbook นะครับเพื่อให้เข้าใจภาพมากขึ้นนะครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนใน Alternative Investment ก็จะแบ่งเป็นเป็น จี พี กับ แอล พี นะครับ ซึ่ง จี พี เนี่ยก็ represent Fund Manager นะเป็นคนบริหารกองนะครับ ส่วนตัว แอล พี เนี่ย Limited Partner เนี่ยก็คือนักลงทุนนะครับ ทีนี้ลองดูว่าการลงทุนผ่าน Fund Investing นะครับหรือเป็นประเภท Indirect การลงทุนผ่านกองเป็นยังไงนะครับ ก็คือ จี พี เข้ามานะครับ แอล พี เข้ามานะครับ ใส่เงินกันนะครับ ใส่เงินนะครับ โดย จี พี อาจจะใส่เงินส่วนน้อย แต่ว่ามีอำนาจในการบริหารตัว Alternative Investment Fund ตัวนี้นะครับ ส่วน แอล พี ก็เป็นนักลงทุนนะครับ หลาย ๆ เจ้านะครับที่ใส่เงินเข้ามา แล้วตัวกองทุนก็ทำการลงทุนนะครับ การลงทุน หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ อันนี้คือ Fund Investing ส่วน Co-investing ก็คือเปิดโอกาสให้ แอล พี หรือ Investor เนี่ยนะครับสามารถลงทุนร่วมไปในบางดีลได้นะครับ และถ้าเกิดว่าเป็น direct investing ก็คือการแยกออกไปเลยครับ ก็คือการที่ แอล พี เนี่ยมาลงทุนในการลงทุนอื่นนะฮะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพอร์ตของตัว Alternative Investment Fund ตัวนี้เลยนะครับ เมื่อเราเรียนรู้ไปทั้ง สาม วิธีนะครับ ทีนี้มาดูข้อดีข้อเสีย ถ้าเป็น Fund Investing ข้อดีก็คือเรามี professional มา manage ให้นะครับ เราไม่ต้องไปเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ง่ายที่จะเข้าถึง มีการ diversify ที่ดีนะครับ แล้วก็ใช้เงินทุนไม่เยอะนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมีค่าธรรมเนียมที่สูงนะครับ แล้วก็เราจะต้องทำการ เลือกกองทุนที่ดีนะฮะต้องระมัดระวังในการเลือกกองทุนนะครับ ถ้าเป็น co-investing ล่ะ ข้อดีคือเราได้ เรียนรู้เกี่ยวกับกองนะครับ คือเราไปลงทุนในบางดีลที่กองลงทุนอยู่ในบางบริษัทที่กองลงทุนอยู่ เราก็สามารถที่จะ เรียนรู้จากกองได้นะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมต่ำกว่าแบบ Fund Investing และก็มีการ มีอำนาจการควบคุมในบางดีลนะครับ ก็คือมีมี การควบคุมที่ดีกว่าแบบ Fund Investing นะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือการเข้าถึงต่างๆ ก็ยังจำกัด แล้วก็ need time นะฮะต้องการเวลาต้องการ knowledge นะครับที่เข้าไปลงทุนในในการลงทุนร่วมนะครับหรือว่าลงทุนในบางดีล ส่วน direct investing ล่ะ นะครับ direct investing เนี่ยอันเนี้ย ข้อดีคือไม่ต้องมีค่า fee เลยนะควบคุมได้เต็มที่นะครับแล้วก็ยืดหยุ่นสูงสุดนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันต้องการ ความชำนาญเฉพาะทางต้องการความชำนาญเป็นพิเศษนะครับ ไม่มีการกระจายความเสี่ยงนะครับแล้วก็ใช้เงินลงทุนสูงนะครับแล้วก็ต้องทำ due diligence เองนะครับก็อันนี้เป็นข้อดีข้อเสีย ซึ่งหลักๆในไทยนะครับหลักๆในไทยเนี่ย เราจะลงทุนผ่าน Fund Investing นะไม่ว่าจะเป็นแบบกองทุนรวมที่ที่เขาเอา Product ของต่างประเทศมา wrap up ออกเป็นกองทุนรวมขายในบ้านเราเนี่ยหรือจะเป็นการ ที่เราเรียกกันว่า invest เป็นสกุล ยู เอส ดี เข้าไปเองเนี่ยแต่หลักๆมันก็ไปผ่าน fund ในต่างประเทศอยู่ดี มันก็เป็นลักษณะ Fund Invest เนี่ยแหละนะครับแต่เพียงแค่ว่าอยู่ที่ว่าลงทุนเป็นบาทในกองทุนรวมบ้านเราเลยแบบเขามา wrap แล้วมันจะกลายเป็น สองสาม ต่อนะฮะหรือว่าจะกลายเป็นต่อเดียวที่เราแบบวิ่งไปลงทุนในใน direct fund ในต่างประเทศเลย แต่หลักๆก็จะอยู่ในประเภทแรกนะครับ ทีนี้ลองมาดูโครงสร้างตัว จี พี แอล พี นิดหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Partnership Structure อย่างที่ผมเกริ่นไปนะฮะตัว จี พี เนี่ยก็คือ General Partner ก็ represent Fund Manager นะครับที่มีหน้าที่บริหารกองนะครับ ส่วนตัว แอล พี เนี่ยก็เป็นนักลงทุนนะครับ ทีนี้ลองดูกราฟ ภาพนะฮะไม่ไม่ใช่กราฟนะฮะเป็นเป็นไดอะแกรมภาพด้านขวาก่อนนะครับเพื่อให้เข้าใจว่าทำงานร่วมกันยังไงนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นตัว ไซส์ของกองเนี่ยคือ ห้าร้อย ล้านนะครับ Alternative Investment Fund นะ ห้าร้อย million นะก็อาจจะมาจากทาง จี พี เนี่ย สิบ นะ สิบ million เพราะฉะนั้นมันต้องมาจากทาง แอล พี อีก สี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งก็อาจจะมี แอล พี หลาย ๆ คนนะครับที่ใส่เงินเข้ามานะครับก็ ห้าสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ เจ็ดสิบห้า และ ห้าสิบ ตรงนี้นะครับรวมกันมันคือ สี่ร้อยเก้าสิบ พอดี แล้วก็มารวมกันเป็นกอง และคนที่บริหารคือ จี พี ครับทำหน้าที่ manage fund นะครับแล้วก็ ตัดสินใจการลงทุนต่างๆนะครับ แต่ว่า ในส่วนของความรับผิดชอบเนี่ยอันนี้ไม่จำกัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว แอล พี เนี่ยความรับผิดชอบจะจำกัดเฉพาะส่วนที่ตัวเองลงทุนไปเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นคน provide capital เข้ามาให้กับตัวกองนะครับ แล้วก็ share risk กันนะฮะแต่ว่าไม่ได้ manage นะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็น passive role ก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับ operation อะไรนะครับ อันนี้ก็เป็น structure คือเวลาที่เราไปฟัง present พวกกองทุนรวมสินทรัพย์ทางเลือกพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะพวก private equity private debt เราจะเจอศัพท์อย่างเงี้ยครับ จี พี แอล พี เยอะมากๆ แล้วก็ตอนนี้กองต้องบอกว่าบลจในไทยเนี่ยออกกองในช่วง ในช่วงสัก สองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ รวมถึงปีนี้เองด้วยเนี่ยออกกองพวกลักษณะ private equity private debt private real estate ออกมาเยอะมาก รวมถึงกองพวก hedge fund ด้วยนะครับ หวังว่าวิดีโอตอนนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ เป็นตอนที่เกริ่นภาพรวมๆ แล้วเดี๋ยวในวิดีโอตอนหน้านะครับ เรามาเจาะไปทีละตัวนะครับสำหรับตอนนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ